องนึกภาพตามนะครับ ถ้าตลาดเป็นเทรนขาขึ้นแรงๆนะครับ กราฟก็จะวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ ไอ้เจ้า RSI เนี่ยก็ยังจะคงค้างอยู่โซน overbought เรื่อยๆ ใครเคยเห็นแบบนี้บ้างครับ แต่เรามัวแต่จะกดขายกด sell กดขายอยู่เรื่อยๆ กลัวว่าเอ้ยจะตกรถเดี๋ยวถ้าทุบแรงๆ ใช่ไหมครับ แต่ในทางกลับกันครับ ถ้าตลาดเป็น sideway วิ่งในกรอบแคบๆนะครับ สัญญาณ overbought oversold เนี่ยนะครับจาก RSI นี่แหละนะครับ จะกลายเป็นพระเอกในทันทีเลย เห็นภาพแล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นครับหน้าที่ของเราคือต้องอ่านสภาวะตลาดให้ออกก่อนเป็นอันดับแรก ว่าตอนนี้เนี่ยเป็นเทรนหรือวิ่งในกรอบแล้วค่อยเลือกใช้เครื่องมือที่เหมาะสมนะครับกับสถานการณ์นั้นๆ หยุดตามหาเครื่องมือวิเศษครับ แล้วหันมาฝึกฝนการอ่านตลาดให้ขาด นี่แหละครับคือหนทางกำไรที่ยั่งยืน และ indicator ตัวไหนครับที่เพื่อนๆคิดว่ามือใหม่เนี่ยต้องเรียนรู้ก่อนอันดับแรกนะครับ แชร์ใต้คอมเมนต์กันหน่อยนะครับ